สวัสดีครับ ผม Jaroenporn Jaidee จะมานำเสนอเอ่อความคืบหน้าโครงงานวิจัย เครื่องประดับร่วมสมัยจากสุนทรียะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สู่คริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ก่อนอื่นผมขออธิบายนิดนึงครับเผื่ออาจารย์จะลืมกัน ข้อมูลงานวิจัยผมเนี่ยแบ่งออกเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆก็คือข้อมูลสถาปัตยกรรมจากสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น และก็อีกข้อมูลหนึ่งคือข้อมูลจากสถาปัตยกรรมศิลปะกระบวนการนิโอฟิวเจอริซึมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลความคืบหน้าครั้งที่แล้วที่ผมทำไว้ ในส่วนนี้จะเป็นข้อมูลการวิเคราะห์โครงการโครงการสถาปัตยกรรมของซาฮาดิดทั้งหมด หกสิบแปด โครงการนะฮะและในส่วนนี้จะเป็นข้อมูลของซานติอาโกคาลาทาฟาทั้งหมด สิบแปด โครงการนะครับ ซึ่งผลสรุปจากการวิเคราะห์สถาปัตยกรรมแบบอาคารที่เป็นหลังคาคลุมของซาฮาดิดทั้งหมด หกสิบแปด โครงการและของซานติอาโกคาลาทาฟาทั้งหมด สิบแปด โครงการ ซึ่งได้ผลออกมาว่ามีรูปแบบที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยในรูปแบบของ Supremacist มากที่สุด แล้วก็รองมาก็จะเป็น Parametric นะฮะผมก็เลยกะจะเอาข้อมูลผลลัพธ์ในในการวิเคราะห์นี้ไปใช้ในการสร้างรูปแบบร่วมกับงานสถาปัตยกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นครับ ต่อมาเป็นข้อมูลทางฝั่งศิลปะทางสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลจากครั้งที่แล้วความคืบหน้าครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำไว้ ซึ่งมันยังไม่ค่อยมีอะไรเลย ครั้งที่เราได้กำหนดไว้ว่าจะศึกษาเอ่อร่องรอยสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สิบสอง วัด แล้วก็ในส่วนของจะเป็นในเรื่องการบอกถึงแนวทางในการในการวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะ จากครั้งที่แล้วที่ผมเสนอความคืบหน้าไปว่าเออผมจะกำหนดขอบเขตการศึกษาไว้ที่ สิบสอง วัด แต่ว่าผมไปหาข้อมูลเพิ่ม ซึ่งจริงๆแล้วร่องรอยสถาปัตยกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ สิบสอง วัดมันมีมากกว่านั้นเยอะเลย ทีนี้ผมก็เลยแบบผมไม่สามารถกำหนดขอบเขตการศึกษาได้ ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีโดยการเอ่อใช้การศึกษาเรื่องเอ่อองค์ประกอบของสถาปัตยกรรมเป็นหลัก เช่นในในการศึกษาครั้งนี้จะเป็นการศึกษาหน้าบันเอ่อเสาอาคาร แล้วก็ซุ้มสีมา ซึ่งผมจะดึงตัวอย่างของทั้งสามรูปแบบ ทั้งแบบเอ่อประเพณีนิยม รูปแบบเอ่อพระราชนิยม แล้วก็รูปแบบผสมมาอย่างละหนึ่งครับ อย่างแรกคือหน้าบันนะฮะ เอ่ออันนี้จะเป็นหน้าบันของพระอุโบสถวัดพระแก้วนะฮะจะเป็นรูปแบบประเพณีนิยมนะ คือผมอ่ะเอ่อวิเคราะห์องค์ประกอบของสถาปัตยกรรมต่างๆที่ผมใช้เนี่ยในงานวิจัยไว้ แล้วผมเตรียมข้อมูลมาเสนอไม่ทัน อันนี้เลยผมถ่ายวิดีโอตัวอย่างการวิเคราะห์การดึงองค์ประกอบของหน้าบันแบบประเพณีนิยมมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อันนี้เป็นหน้าบันของวัด ราชโอรสารามนะครับเป็นรูปแบบ พระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่สาม อันนี้เป็นหน้าบันของวัดโพครับ เป็นรูปแบบผสม หลังจากที่ผมถอดทัศนธาตุทั้งสาม รูปแบบของหน้าบันนะครับ ผมก็จะเอาข้อมูลทั้งสามแบบ มาใช้สังเคราะห์ข้อมูลร่วมกันเพื่อสร้าง สร้างรูปแบบ ใหม่ๆครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการนำข้อมูลของหน้าบันทั้งสามแบบมารวมกันนะฮะ ซึ่ง เสาของอาคารแล้วก็ ซุ้มสีมาผมก็ใช้วิธีการเดียวกันนะ อันนี้เป็นเสา ของพระอุโบสถวัดพระแก้วครับ เอ่อเป็นรูปแบบ ประเพณีนิยมครับ ต่อมาจะเป็นเสา เอ่ออาคารของ รูปแบบพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่สาม แล้วก็ รูปแบบผสมครับ อันนี้จะเป็นซุ้มสีมาทรงปราสาทห้ายอดของ วัดพระแก้วนะจะเป็นรูปแบบประเพณีนิยมครับ อันนี้ก็เป็นซุ้มสีมาทรงกูบของวัดสระเกศ ก็เป็นรูปแบบของประเพณีนิยมครับ อันนี้จะเป็น ซุ้มสีมาทรงเกี้ยวครับของวัดราชโอรสารามเป็นรูปแบบพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่สาม ต่อมานี้จะเป็นซุ้มสีมา ยอดเจดีย์ทรงเครื่องนะครับ เป็นรูปแบบผสมอะแต่จริงๆแล้วในรูปแบบผสมนี้ยังมียอดเจดีย์ทรงอื่นอีก แล้วก็ ในเรื่องของ การสร้างซุ้มสีมามัน จริงๆมันมีความนิยมในช่วงสมัยรัชกาลที่สามและก่อนที่รัชกาลที่สามจะขึ้นครองราชย์ ซึ่งรูปแบบซุ้มสีมาที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจาก แนวคิดของ รัชกาลที่สาม แต่แค่ถูกสร้างในรูปแบบ รูปแบบที่ที่แตกต่างกัน เป็นรูปแบบที่แบบ ตามประเพณีเดิม เป็นรูปแบบที่ เป็นพระราชนิยมในสมัยสมัยรัชกาลที่สามแล้วก็เป็นรูปแบบที่เกิดการผสม กันฮะ หลังจากที่ผมวิเคราะห์ข้อมูลรูปแบบศิลปะทางสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เอาข้อมูลที่ได้เนี่ยมาใช้ วิเคราะห์สังเคราะห์ร่วมกับข้อมูลในส่วนของ กระบวนการ Neo-Futurism ซึ่ง ข้อมูลที่ได้มาก็จะเป็นรูปแบบ Suprematis กับ Parametric ฮะ ซึ่งก็เอาข้อมูลนั้นมาใช้สังเคราะห์ร่วมกันเพื่อหาแนวทางในการออกแบบ แต่ว่าผมอะ ยัง ยังไม่รู้ว่าจะเอาจะสร้างรูปแบบในส่วนไหนของร่างกายผมก็เลยไปศึกษา ศึกษาเอ่อ การแต่งกายในสมัยรัชกาลตอนต้นเพิ่มครับ การแต่งกายของคนในสมัยรัชกาลตอนต้นนะจะเป็นการแต่งกายแบบนุ่งผ้าห่มผ้าอันนี้จะเป็นลักษณะการแต่งกายของผู้ชายนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ ปล่อยท่อนบนก็คือไม่ใส่เสื้อ แล้วก็ นุ่งโจงกระเบนแล้วก็จะมีผ้าอยู่ผืนหนึ่งซึ่งจะมีการใช้ใน หลายได้หลายรูปแบบอย่างเช่นในภาพนี้จะเป็นการคาดที่เอวก็เรียกว่าคาดเกี้ยว บางครั้งก็จะมีการเอามาคล้องคอ หรือเอามา ใช้ในการ พาดไหล่เช็ดเหงื่อซึ่งใช้ได้หลากหลายมากเลย ซึ่งผมเลยสนใจว่าสนใจที่จะเอาเอาการ การนำผ้านี้มาสร้างรูปแบบ การสวมใส่เครื่องประดับครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการแต่งกายของผู้หญิงในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะ ก็จะเป็นการนุ่งผ้าห่มผ้าเหมือนกัน ไม่ได้สวมเสื้อ แล้วก็ ท่อนบนเนี่ยจะเป็นการ ห่มผ้าที่เรียกว่าผ้าแถบซึ่งมีการห่มอยู่หลายรูปแบบ ส่วน ช่วงล่างก็จะเป็นการนุ่งโจงกระเบนหรือไม่ก็อาจจะเป็นการ นุ่งแบบผ้าซิ่นนะ ผมมาสนใจในการห่มผ้า ในส่วนท่อนบนของผู้หญิงก็จะเป็นการ ห่มผ้าแถบหรือการห่มสบาย ผมก็เลยเอามา ลองเอามาใช้ในการสเก็ต เพื่อสร้างรูปแบบการสวมเครื่องประดับผู้หญิงเนี่ย อันนี้จะเป็นรูปแบบภายนอก ของผ้าเกี้ยวที่ผม สเก็ตไว้ฮะ ซึ่งมันเป็นแค่โครงสร้างผมยังไม่ได้เอา ข้อมูลที่วิเคราะห์ในส่วนอื่นมาใช้ด้วยเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นโครงสร้างภายนอกของสบายนะฮะ ซึ่งผมจริงๆแล้วผมก็ เห็นภาพเครื่องประดับปลายทาง ไว้พอสังเขปอยู่แล้ว ผมก็จะเอามีการ นำข้อมูลที่ตัวเองคิดวิเคราะห์ไว้อยู่ในหัวมา ใช้ใช้ร่วมกับการสเก็ตรูปแบบ โครงสร้างพวกนี้ขึ้น ก็จะเว้นที่เผื่อไว้ในการนำข้อมูลที่สังเคราะห์ส่วนอื่นมาใส่เพิ่ม ในที่นี้ด้วยครับ ผมขอจบการนำเสนอ ความคืบหน้าไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สุดท้ายนี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะผมไม่มีเวลาจะ เอ่อมาเตรียมข้อมูลในการนำเสนอเวลาไม่พอฮะ มันยังมีข้อมูลอีกเยอะเลยที่ผมไม่ได้เอามาใส่ และมันที่ผมทำไว้แบบ กระจัดกระจายไม่ได้เอามาเรียบเรียงให้ให้เสร็จเรียบร้อยดี ข้อมูลเลยค่อนข้างจะ ไม่ครบถ้วนครับ ขอบคุณครับ